ส่วนหุ้นทำเงินในช่วงที่ภาวะตลาดหุ้นเรียกได้ว่าเงียบเหงาก่อนจะหยุดยาวแหละว่าต้องระมัดระวังอยู่ในโหมดระมัดระวังทำอย่างไรดีคะคุณเอก
ครับ คืออย่างนี้เอาปูเรื่อง SET Index ก่อนนะครับเดี๋ยวดูกราฟที่ผมเตรียมมาจะเห็นว่ากราฟมันแทบจะเป็นแฟลตเลยคือกรอบล่างจะอยู่
ค่ะ
1,300 เห็นไหมเหมือนเส้นตรงเลยไหมแต่มันเป็นเส้นตรงที่ดิ่งลงเล็กน้อยความชันลดลงเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
คือกรอบล่างอยู่ประมาณ 1,300 กรอบบนจะอยู่
ค่ะ
1,330 จะเป็นอย่างนี้มาเป็นเดือนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นของนักทุนก็คือพอเล่นตัวใหญ่แล้วโดน
อ๋อค่ะ อืมใช่
นะครับถ้าไม่ซื้อกรอบล่างแล้วไม่ขายกรอบบน
ค่ะ
ถึงแม้คนซื้อกรอบล่างและขายกรอบบนก็ได้แกลบไม่เยอะเพราะว่าฝรั่งขายมีแรงกดสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ของการเล่นหุ้นในช่วง
ค่ะ
2-3 อาทิตย์นี้คือทุกคนเล่นตัวเล็ก
อืม
แต่ผมอยากจะเพิ่มนิดนึงตัวเล็กที่คุณควรจะเล่นเนี่ยคือตัวเล็กที่อ้างอิงกับ commodity ยกตัวอย่างเรื่องที่คุณนินาบอกเรื่องยาง
อ๋อยางใช่ไหมคะ
คือยางเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ STA นะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะ STA ไม่ว่าจะเป็น NER ไม่ว่าจะเป็น
ไทยรับเบอร์
TRUBB นะครับหรือ STGT แต่ STGT เนี่ยพอดี
ค่ะ
Market Maker เขาเก่งก็เลยก็ต้องเล่นเร็วหน่อยนะก็ต้องเล่นเร็วหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่มันพอมี
<chuckles> ค่ะ
gap ในการ trading
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวเล็กอื่นๆผมยกตัวอย่างเรื่องการท่องเที่ยว
อืมอืม
ผมว่าอาการไม่ดีนะถ้าเกิดใครเล่นหุ้นคงจะรู้ภาษาคนที่เล่นหุ้นก็บอกว่า แรงซื้อมันไม่มีอ่ะ
ค่ะ
ทั้ง story มานะ
อืมอืม
เที่ยวด้วยกันเนี่ยก็มีคนใช้สิทธิ์ถึงแม้ไม่เยอะนะครับแล้วเมื่อวานก็ต่อสิทธิ์นะครับผมเชื่อว่าอีกภายใน2อาทิตย์เข้าครม.ก็คงเรียบร้อย
ค่ะ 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 อืม
นะครับแต่อาการมันออกจริงเพราะว่าคนที่ทำธุรกิจในโรงแรมท่องเที่ยวก็บอกว่าต่อให้คนไทยมาเนี่ยมันก็ยังไม่ตอบโจทย์เพราะรายได้มันก็ยังหายไปจริงนะครับและราคาหุ้นมันก็สะท้อนด้วยนะเพราะฉะนั้นโจทย์คืออย่างนี้ครับท่านนักทุนครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังเป็นกลยุทธ์ในการเล่นตัวเล็กเพราะภาพใหญ่เนี่ยยังไม่มีคำตอบอะไรทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้หนี้
อืม ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยว
อา
แล้วก็ล่าสุดผมเชื่อว่าช่วงเราปิด4วันเนี่ยข่าวจะแรงขึ้น
อืม
เรื่องโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นผมเลือกอย่างนี้ครับ1คือยัง
อืมค่ะ
trading เล่นตัวเล็กใช้เงินส่วนน้อย2วันนี้ฝากหุ้นตัวเล็กเหมือนเดิมครับตัวแรกที่ผมจะฝากผมฝาก
ค่ะ
MC Group ไปดูกราฟเลยครับ MC Group เนี่ยมองในเชิงทางเทคนิคอย่างเดียวเลยนะครับ ดูอาการเนี่ยแฟลตและกำลังเพิ่งเริ่มเล่นนะครับราคาปัจจุบัน9.75 บาท 9.70 บาทน่าสนใจในการซื้อเก็งกำไรอย่าให้ต่ำกว่า9.50 บาทนะครับรอบนี้อาจจะไปประมาณ10.50 บาทหรือ11นะครับแล้วก็ตัวที่2แน่นอนครับ Community ครับ STA ครับ
อืมค่ะ
ราคาปัจจุบันอยู่ประมาณ27.50 บาท28 บาทถ้าไม่หลุด27 บาทรอบนี้อาจจะเล่นเฉียด 30นะครับ
โอ้โฮ ค่ะต้องบอกว่าคือมาพร้อมกับประเด็นโดยความจริงเนี่ยคือคุณเอกก็แนะนำหุ้นในกลุ่มยางพารามาก่อนหน้านี้แล้ว
จริงๆ NER ก็ดีนะแต่แนะนำไปแล้วไงและหลายรอบแล้วก็เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนเขาเบื่อไง
เปลี่ยนบ้างนะคะเพราะว่ามี
นะครับ ครับ
story จริงๆสำหรับกลุ่มนี้นะคะแล้วก็ใครที่ลงทุนนะคะเราเอา2ตัวนี้นะคะไปจัดพอร์ตดูแต่ก็ต้องบอกว่าคือถ้าจบกำไรวันนี้ได้ก็ดีนะคุณเอกแล้วเดี๋ยวไปรอเก็บเงินสดแล้วรอวันจันทร์วันอังคาร
ครับ คืออย่างนี้ commodity เนี่ย commodity อาจจะไม่ต้องใจร้อนมากเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าโควิด
ค่ะ
-19 กลับมาอีกทีเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
story เล่นเรื่องยางนะครับแล้วเรากำลังจะทำ
ค่ะ
story เรื่องของ hub ยางโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะ story อาจจะออกในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ข้างหน้านะครับแต่
ค่ะ
timing เหล่านี้จะไม่เหมาะสำหรับการลงทุนแบบ VI จะเหมาะสำหรับการเล่นเป็นรอบสั้นๆครับ
เอาละค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคนะคะสำหรับการลงทุนในช่วงที่เซ็ตแกว่งตัวแล้วก็ค่อนข้างแฟลตในช่วงนี้นะคะพอพูดถึงกลุ่ม commodity ต้องบอกว่า
ครับ
มันไล่ขึ้นมาเลยนะคุณเอกคือในช่วงหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่าทองขึ้นบิตคอยขึ้นแล้วมีน้ำมันก็มีการปรับตัวก็ไม่ได้ต่ำมากนะคะเพราะว่ามีความฟื้น
แต่เมื่อคืนตรงข้ามเลยนะ
แต่ว่ามีดัชนี ตัวค่าระวางเรือก็ขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาซึ่งมันเหมือนเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่าแล้วกลายเป็นว่ารอบนี้มาที่หุ้นยางพาราก็คือราคายางพาราปรับตัวขึ้นในรอบ3ปี
แยกให้ออกระหว่างโลหะมีค่านะกับ
ค่ะ
safe haven แล้วก็ commodity ผมว่ายังเล่นได้นะครับเพราะว่ามันมีความต้องการแล้วก็
ค่ะ
commodity ที่มัน play ตาม story โควิด -19 อย่างเช่นยางเนี่ยยังเล่นได้แต่
ค่ะ
safe haven ไม่เหมือนกันนะคือเมื่อคืนเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาหุ้นในตลาดหุ้นนิวยอร์กหรือ
ค่ะ
NASDAQ เนี่ยขึ้นเยอะ
ค่ะ
และมีสัญญาณในการโยกสินทรัพย์จากสินทรัพย์ปลอดภัยมาสินทรัพย์เสี่ยงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมคิดว่าไอ้ที่เล่น commodity เนี่ยให้เล่นพวก commodity ที่เป็น story เกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะครับถึงจะเป็น
โควิด ค่ะ
story ที่ยังเล่นได้อยู่ในช่วงนี้
อันนี้เทคนิคเลยนะคะคุณผู้ชมจะได้ดูว่าเอ๊ะฉันจะลงทุนในพวก commodity ต่อไปอะไรดีดังนั้นไปดูราคายางพารากันเลยนะคะความจริงเนี่ยราคามันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์แล้วเพราะมีการประมูลราคายางพาราเพื่อส่งมอบกันปรากฏว่าคือเดือนกันยายนราคาเฉลี่ยนะคะตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ประมาณ61
ครับ ครับ
บาทต่อกิโลกรัม
ครับ
ต้องบอกว่าคือมันเป็นราคาสูงสุดของรอบปีเรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่างนี้พี่น้องสวนยางก็ต้องได้ประโยชน์สิ
ใช่ค่ะคือร้องเฮเลยเพราะว่าราคาในปี 2563 ที่ขึ้นมาในขณะนี้นะคะย้อนไปเมื่อปี 2560 ก็ถือว่าเป็นในรอบ 3 ปีเพราะว่าปี
ครับ
2560 สูงสุดของเขาคือเดือนมกราคมตอนนั้น 86 บาท 19 สตางค์ต่อกิโลกรัมก็ถือว่าสูงแล้วนะหลังจากนั้นไม่เคยแตะเลยคุณเอกต่ำลงมาเรื่อยๆคือมันเฉลี่ยประมาณเขาบอก25
ครับ
บาทจนถึงแก๊ป60 บาทมันกว้างมากแสดงว่าในรอบ3
ครับครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย ยางพาราเนี่ย มาปรับตัวขึ้นคือช่วงนี้เท่านั้นนะคะที่ผ่านมานี่คือกรอบแคบๆไม่ได้ขึ้นเลยชาวสวนยางก็เลยบอกว่าโอ้ฉันเนี่ยรับเคราะห์รับกรรมต้นทุนก็สูงแถมราคาขายก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ คือ ราคาปุ๋ยสูงขึ้นแล้วก็ราคายางมันไม่ขึ้นมันเป็น3โลร้อยนะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ก่อนคือราคา3โลร้อยเนี่ยคือราคาก่อนที่จะมาเป็นยางแผ่นลมควัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้พอมาเป็นยางแผ่นลมควันมันขึ้นเนี่ยชาวสวนก็จะได้ราคาขึ้น
ให้ลงควันชั้น 3 ได้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอาไปใช้ในเรื่องของทำธุรกิจเรียบร้อยสำหรับอุตสาหกรรมต่างๆสำหรับแผ่นยางรมควันชั้น3นะคะนี่คือเป็นตัวเลขจากการยางแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคือสัญญาณหนึ่งมันมาจากเรื่องความต้องการของจีนคุณเอกเห็นบอกว่าจีนเนี่ยมีความต้องการใช้ยางมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะอุตสาหกรรมยานยนต์ของเขาเองหรือว่าการฟื้นตัวเขาต้องการอัดฉีดเรื่องของการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจความต้องการบริโภคในภาคอุตสาหกรรมเขาก็เยอะก็เลยมีคำสั่งนะคะมาสั่งซื้อในแถบมาเลเซียในไทยซึ่งเป็นผู้ผลิตอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วก็เลยได้ผลดีเข้าไปด้วยแต่ตรงนี้ต้องบอกว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนแล้วมันจะมีเรื่องประเด็นอะไรเกิดขึ้นบ้างต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะมันมีผลต่อราคาหุ้นแล้วก็กำไรด้วย
ครับ ครับ ใช่ ใช่แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งกำลังจะขึ้นใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวขึ้นเลยค่ะ
อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยผมอยากจะเพิ่มให้ดูเดี๋ยวดูอีกแผ่นหนึ่งครับคือกำไร
ได้ค่ะคือเป็นหุ้นยาง3ตัวนะคะที่มีกำลังการผลิตและกำไรครึ่งปี63ออกมา
ซึ่งถ้าดูนะกำไรมันเพิ่มขึ้นที่ผมบอกว่า commodity ช่วงนี้ยังเล่นได้กำไรมันเพิ่มขึ้นซึ่งแตกต่างจากบริษัทจดทะเบียนที่กำไรลดลง
โอ้จริงค่ะ
นะครับนี่คือความชัดเจนนะครับอันที่2นะครับอยากจะเพิ่มคืออย่าง
ค่ะ
STA ที่รับที่ชัดเจนบางคนบอก NER Trading ได้ประโยชน์อะไรมันเหมือนสต็อกน้ำมันไง
ค่ะ
คือถ้าเทรนยางขึ้นเนี่ยต้นทุนตอนคุณซื้อคุณซื้อถูกคุณก็จะกำไรมากขึ้นเพราะฉะนั้น3ตัวนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะได้ประโยชน์พร้อมๆกัน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ผมยังเชื่อว่า story อย่างเงี้ยจะอยู่ประมาณสักอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์เล่นได้
โอ้เล่นได้นะ
เพราะอะไรเพราะว่าตัวเปรียบเทียบคู่แข่งไม่มีคุณลองไปหันไปดูตัวอื่นดิ
ค่ะ จริงค่ะไม่มีอ่ะใช่ค่ะ
มันไม่มี story เลย นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเล็กเนี่ยเวลาเราเลือกเทรดเนี่ยสังเกตไหมครับจริงๆผมก็บอกสมาชิกผมนะก็ให้เลือกพวกนี้3ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเลือกนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อยากจะเพิ่มเติมด้วยนะคะข้อมูลคือมันมี2ตัวนะคะที่มันมีข่าวว่ามีกองทุนต่างชาติสนใจเข้าไปลงทุนแล้วมันเลยเป็น
ครับ
story เพิ่มเติมให้กับราคาหุ้นของตัวนั้นนะคะอย่าง NER เนี่ยก็คือไดวาที่เข้าไปเรียบร้อยแล้วคือถึงขั้นว่าขอตื้อซื้อหุ้นเนี่ยมานานมากกับผู้ถือหุ้นรายใหญ่แล้วก็ยอมตัดขายออกมาให้นะคะในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาบิดข่าวไปเรียบร้อยแล้วส่วน
ครับ
STA มีกองทุนมาเลเซียค่ะคุณเอก
ครับ
เข้าไปขอซื้อนะคะหุ้นของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็เรียบร้อยแล้วมีการขายกันไปเรียบร้อยแล้วก็เลยส่งผลทำให้มีการมองว่าวิขนาดต่างชาติเนี่ยยังสนใจเข้ามาซื้อหุ้นยางพาราในประเทศไทยดังนั้นเนี่ยเขาคงมองเห็นกำไรแน่นอนเลยไตรมาส 3คือทั้ง3ตัวนี้คุณเอกมีโอกาสอยู่แล้วใช่ไหมคะคือในการ
ถูก กำไรแน่นอนครับ
กำไรต่อเนื่อง
คือไตรมาส2ดีอยู่แล้วนะครับเหมือนที่เมื่อสักครู่นี้เราโชว์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไตรมาส3ก็จะดีอย่างต่อเนื่องครับแต่กลยุทธ์ในการเล่นอย่าเล่นจนจบไตรมาส3เข้าใจไหมคือไม่ใช่คุณรอบอกประกาศงบไตรมาส3เดือนอะไรอ่ะเดือน11แล้วคุณค่อยขายไม่ใช่
ค่ะ เอ็ด ไม่ได้
คุณเล่นในช่วงเนี่ยช่วงนี้มันช่วงกลางไตรมาส 3นะครับคุณเล่นอย่าจบไตรมาส3แล้วค่อยเลิก
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยยังสนุกสนานได้
ถ้าอย่างนั้นขอดู2ตัวเนื่องจากว่า STA มาทีหลังความจริงเนี่ยคือไทยรับเบอร์เนี่ยคือเรียกได้ว่า ceiling หลายรอบแล้วนะคะในช่วง2วันที่ผ่านมา
ใช่
NER ด้วยเหมือนกัน NER นี่ก็ขึ้นมาต่อเนื่องเลย STA ขึ้นวันนี้เลยค่ะ
ผมคิดว่าทั้ง3ตัวนะ upside ยังมีได้อีก 20% ในระยะสั้น
แล้ว STGT ล่ะคะถุง
STGT ถึงบอกไงว่า Market Maker เขาเตะเก่งก็เล่นได้แต่ก็ต้องเร็วหน่อยไม่ใช่ไม่ดีนะหุ้นดี
อ่า อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่ามันเก่งและราคา
ตอนเนี้ย
จังหวะเขาดีเนี่ยราคาเขาขายตอนแพงสุดไงคือเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยเราจะมีหลัก going concern
ค่ะ
going concern เช่นปีหน้าจะดีกว่าปีนี้ไหมเผอิญเขาเข้าช่วงที่คิดว่าดีเกือบที่สุดมันก็เลยไม่มีใครกล้าบอกว่าปีหน้ามันจะดีกว่าปีนี้ไหมแต่ว่าทั้ง3ตัวหรือแม้แต่
จริงค่ะ
SCGT เนี่ยช่วงสั้นยัง trading ได้ครับ
เอาละค่ะนี่ก็เป็นภาพนะคะที่เอามาฝากคุณผู้ชมแล้วก็ให้เรียกได้ว่าเทคนิคกลยุทธ์การลงทุนสำหรับหุ้นยางที่ต้องบอกว่าวันนี้มาแรงจริงๆนะคะ